สวัสดีครับพบกันช่วงรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดที่สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะครับลูกค้าสั่งสามร้อยตัว ถือโอกาสว่ามาเที่ยวนะครับก็เลยอ่าได้มาส่งนะครับ นะครับเรามาฝนตกหนักมากเลยนะครับตอนนี้ ฝนตกหนักมากเลยนะครับตอนนี้ <coughs> ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเล่นๆนะครับถ่ายไปเพื่อที่จะได้พูดคุยแล้วก็ได้ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี และท่านที่สนใจ อ่าผลิตผลที่ฟาร์มของเรานะครับเรามีทั้งลูกเป็ดบาบารี่ลูกเป็ดไข่แล้วก็เป็ดไข่ อ่ากากีแคมเบลแล้วก็ ซี พี Super นะครับก็เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจก็ลองโทรเข้ามา อยู่ใกล้อยู่ไกลผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าผมก็เหมือนอ่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ เริ่มอยากจะเล่นอยากจะเที่ยวบ้างนะครับก็เลยบางทีก็ขับรถไปเล่นๆเรื่อยๆนะครับอย่างลูกเป็ดวันนี้เราก็ใส่ในรถมานะครับเรา save ลูกเป็ดให้ท่านด้วยนะครับไม่ต้องกลัว นะครับโทรเข้ามาหาผมแล้วกันศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ อย่างวันนี้ลูกค้าสั่งสามร้อยตัวนะครับ สามร้อยตัวอะไรคุณถามว่าคุ้มไหมผมบอกว่า ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปส่งเป็ดหรือไม่ได้ไปมีงานอะไรมากมายผมก็ว่าผมคุ้มนะ เพราะผมได้มาเที่ยวนะครับอยู่แต่ฟาร์มก็แบบเหมือนกับยังไงครับงานมันเยอะ ปล่อยให้ที่ฟาร์มเขาจัดการกันเองนะครับตัวเองก็หนีเที่ยวนะครับ เอ่อ ช่วงนี้ก็ยอมรับว่าอ่าก็ยังพอไปได้เรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี และท่านที่ดูจาก YouTube มานะครับ ก็ถือว่า อ่า เป็นช่องทางในการติดต่อที่ หลายๆท่านน่ะ อ่าช่วยผมเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่สั่งของจากฟาร์มผลิตผลจากฟาร์มนะครับ เขายอมรับว่า อ่าได้หมุน อ่า ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งในเลยในช่วงโควิดนะครับ หลายๆฟาร์มหลายๆที่ก็ก็คงจะแบบประสบปัญหาช่วงวิกฤตโควิดนะครับ แต่เราก็ยังพอไปได้ยอมรับ ยอมรับใจพี่น้อง เอฟ ซี และท่านที่ ซื้อขายของที่ฟาร์มเรานะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ท่านที่ อยากติดตามผมทางเฟซก็ พิมพ์เข้าไปว่าอัคชัยฟาร์ม เป็ดบาบารี่ไก่บ้านนะครับอัคชัยก็ออ่างเราเรือสองตัวคอควายชอช้างไม้กาดยอยักษ์นะครับอัคชัยนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไป ติดตามในเฟซด้วยนะครับถ้าท่าน add เฟซไปก็ ผมไม่รับก็ฝาก ทักแชทเข้าไปหน่อยนะครับบอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับยังไงก็ ฝากติดตามกันอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยังไงเดี๋ยว อ่าเราขับรถไปก่อนฝนมันตกหนักนะครับเดี๋ยวอ่าจะถ่ายให้ดูตอนถึงแล้วนะครับ ครับ
เท่เลยป่ะครับ
ไหนครับปล่อยเลยนี่เรามาถึงแล้วนะครับ อำเภอสองพี่น้องแต่ติดกาญจนบุรี <laughs> ไกลพอสมควรนะ
เอา
ไว้อยู่ดีกันเลยครับเดี๋ยวมันแรงกว่าไปเองดอกครับ ที่เปิดนี้ก็ครับ
อืมมาเด้อบัดนี้มาอยู่เฮียนไหมเด้อบัดนี้ ไปไปไป
ไฟเอาลงต่ำกว่านี้เลยครับคืบเดียวกับพ่อ
โอ้คืบเดียว ไปรู้ป่ะ
แม่นครับ
มันต้องเอาด้านทางออกบอกคือบอก
บอสเดี๋ยวหลอดได้ครับหลอดได้เอาลงอีกเลย
บ่อันนี้เขาเขามัน ไม่ต้องอะไรซ้ำ
บอสว่าพี่พี่เท่เลยกันเลยครับ แข็งแรงอยู่แล้ว นี่เรามาถึง อ่า บ้านยังพี่เนี่ย
บ้านหนองพะเท่าครับ
น้องพัดเท่าตำบล
ตำบลบ่อสุพรรณ
บ่อสุพรรณ
ครับ
ตำบลบ่อสุพรรณจังหวัดสุพรรณ
สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้อง
เอามีสองพี่น้อง <laughs> โอ้บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ พี่เขาทำการเกษตรนะครับ คนละเอียดเหมือนกัน
ครับ
โยมเพื่อนเลยกับพี่เลย
อยู่ทุ่งเขาหลวง
ทุ่งเขาหลวง
ครับแต่มาซื้อที่พี่ ไปลูกไปมานะไปไป
คนมีเงินซื้อใช้กันเลยนะพี่
ครับ
<laughs> สุกมือนี่แตะไว้หรือมั้งไม่รู้พี่
ได้ครับมันเขาเขาก็มีก็มีคนขายอยู่ครับ
ที่ที่ดินต่ำ อืมนี่นะครับลูกเป็ดสวยๆบึก ได้เลยนะครับ
เอาเอาสายไฟย้อนลงอีก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แก้เดี๋ยวนี้เฮ็ดใหม่
อืมพ่อบ่ครับไฟนี่
พอพ่อครับไฟหลายเลยล่ะพอเลยโอ้มันมีหลอดต่ำเดียวกับมีผมว่าเห็นหลอดใน
ครับ
ครับ แต่ว่า
อันนี้เอาลง
เปิดเปิดแค่สองหลอดก็พอแล้วเปลี่ยนเป็นหลอดลอย
อยู่นี่หลอดร้อยเบิดเลย
ครับอันนี้ หลอดลอยไปเลยครับ
อ๋อหลอดลอยพ่อครับ
ครับ
เกินพ่อเลยนะพัน อ่าหากเป็นไปได้ก็ กระสอบหรือครั้งกระสีแอมคางบ่ให้ล้มโกก
ครับเดี๋ยวผมสิเอากระเอากระเบื้องมาใส่อยู่
ครับผมอยากผมผม ผมยันบางช่วงอันเอียงกับช่วงสี่คอนที่แจ้งไหมผมยันล้มมันโกกช่วงสี่คอนที่แจ้ง
อืม
ครับ
ผมว่าสิเอากระเบื้องมามาบังไหมครับ
เดี๋ยวบังข้างนอก
ครับผม
ก็แผ่นนี่กระเบื้องเป็นเนี่ยแผ่นกระเบื้องนี่
ครับผมได้เลยครับ
ผมว่าสิมาเบื้องอ้อมข้างเลย
นี่นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนก็สั่งเราได้ เงินบอลเดี๋ยวโอนพ่อบาทป่ะพี่
ยังครับ
อ่าอันนี้คืออันนี้คือบอกตรงนะครับคือของถึงมือท่านค่อยจ่ายตังค์ไม่อ่าของผมเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ต้องโอนไม่ต้องอะไรนะครับอ่าผมผมไม่ได้บอกครับว่าผมสีบ้ามันบอ
บ่ได้บ่ ครับ ครับ
<laughs> ผมบอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งคืออีกชั่วโมงมันแอนใบโมงเคิงเหลืองกันนะพี่
ครับบ่ายโมงครึ่งครับสุดยอดสุดยอดครับ
<laughs> ครับ คือ คือผมไม่ได้บอกไม่ได้อะไรนะครับคือนัดว่าจะมาก็คือมาเลยนะครับไม่ได้พูดอะไรกันมากมายนะครับ อ่าแล้วก็เงินของถึงมือท่านได้ของแน่นอนสั่งของจากเราไม่ใช่ว่าอ่าต้องจ่ายก่อนแล้วไม่ได้ของ ทุกกล่องจะมีหนึ่งแถมกล่องละหนึ่งตัวนะครับ
เสียบเลยบ่
อะไรครับ
ไฟนี่เปิดให้มันตลอดเลยบ่ครับ
เปิดเปิดอากาศแล้วสิผมว่าควรเปิด
ครับ
มันกับบอกี่มือกะแข็งแล้วก็เศร้าเปิดครับ
ครับ
ได้ครับ
แต่ก็ลดลดปริมาณลงกันเลยครับกลางเว้นก็เปิดหน่อย เปิดหน่อยหลอด
เปิดได้สองหลอดใน
กลางคืนก็จังเปิดกันครับ
เปิดสองหลอดในก็ได้
อันนี้เอี่ยวเสียบปลั๊กได้ใช่ไหม
เอี้ยวเอี้ยวเสียบปลั๊กไว้ให้หน่อย
เอาอัน ดึง ดึงดึงลงอีกก่อนก่อนยังเสียบไปเลยครับ ดึงอัน ดึงอ่า เอา ครับ อ่านั่นแหละโอเคโอเคเลยครับจังสันละจังสันละเยี่ยมเลยตัวนั้น
พอแล้วพอแล้วตามโพด
ตำตำแมนครับ ได้ครับได้จังสันละ
อ๋ออันนี้ลงอีกเอาฝั่งนี้ลงอีก
ตัวตัวใดทำตัวใดถ้าเกิดมันอันมันหนาวมันเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้เอาลงอีกหน่อยนึง
ตัวใดมันหนาวมันจะเข้ามาหาไฟครับ
อืม
ส่วนตัวที่บ่หนาวมันก็สิไปหาแล่นเล่นหากิน
อืม
เข้ากันไว้ดีก็แก้
โอ้ยหลายหลายโพดอืมนั่นละ อืมเออ
ง่วงคืออะไรอะตามนี้พี่
ครับก็เจ้าเลี้ยงงัวหลาย
ผมใส่มันยังรู้วะ
น้ำงัว
งัวงัวยัง
จอด
ครับงัวเต็มทางเลยครับ
ทาง
จอดถามมั่วถามสื่อเลยนี่ เพราะว่า
มาเส้นใด
บรูครับ
โอ้
รู้แต่ว่าล็อกห้องน้ำมา
แม่นแม่น
ครับผ่านปั๊มปตทบ่แล้วก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็มาสอดคล้องน้ำผมที่ออกถือคือคือว่าถือคนยังบรู
ตอนปั๊มปตท คัน คันอันนี้ก็ เดี๋ยวให้ร้านไปส่งอะไรครับออกไปนี่ปุ๊บมันสิแล่นน้ำคลองขึ้นไปแล้วก็ตรงขึ้นไป
ไปบ่เนี่ย
มันสิไปออกหมองข้างข้างมอเกษตรไหมมอเกษตรกำแพงแสนครับ
กำแพงแสนเอาหูจักได้สันทุกกัน
ครับ
ครับ หันแถวอันสี่แยกมอเกษตรหูจักเหมือนเลย
ครับ
มันมันผมเขามาเอาอาหารยวนใช่ไหมไอ้ซอยพาแทนยังที่มาเซ็นทรัลลิสไหม มาเอาอาหาร
โอ้กันเส้นเดียวกันครับอันเส้นถนนพระแท่นมาเนี่ยอันแยกนั่นแหละครับเขามานี่แหละ
อ่าครับผม อ๋อครับครับ
เออเขามานี่ครับ
อันละผมเขามาเอาอาหารอยู่นี่อยู่ แต่กี้มาตีไก่ยวน
อืม
ไอ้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 บางเล่นไหมครับบอลบางเล่นไหม
อืม
ก็มาเอาอาหารอยู่หันละ
อันนั้นกำแพงแสนละกันเฮาของแยกอยู่ตัวกำแพงแสนเฮาเลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็เป็นบางเลน
ครับ
ครับ
อืม จีพีเอสพาผมมา
อาหารจะ อาหารจักมือให้ครับ
มันรับ อะไรครับ
อาหาร
อาหารให้เลยครับพอกินน้ำเราจักจักครึ่งชั่วโมงก็ให้อาหารให้ยังได้เลย
อ๋อ อ๋อครับ
เอาเอาใส่อันผมเอาใส่ถาดเหลืองๆได้บ่ครับ
ได้ครับได้ได้
ผงปลาเหลืองๆไหม
ได้ครับได้ใส่ได้ก็ได้เลยอาหารบ่มีปัญหาครับ
ผมเพิ่งไปซื้อมามื้อนี้แหละ
บ่ทันพร้อม
เริ่มเริ่มแข็งแรงเริ่มแข็งแรงว่าพี่โอเคยืนบ่
ครับ
หนัก
โอ้อันนี้อันนี้โอเคครับ
จับ จับจับเบิ้งรูปตัวเปลี่ยนได้มันหนักมือวะครับอันนี้ยังเรางดอาหารไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับจับเลยครับมัน
เอาไปครับ
อืม
หนักมือดีบ่ หนักดีบ่
ดีครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
หาวหาวดีครับ
เอี้ยงเหรอครับ
หาวดีครับ
ฮาวดีดิ
อืม
นี่นะครับถือว่าโอเคนะครับเคสนี้ก็จบไปอีกหนึ่งเคสนะครับเพราะว่า
โอ้เพิ่นนี่คือมาลอยอยู่เป็นผู้เดียวนี่
ลูกเป็ด ลูกเป็ดเรางดอาหารไว้ตั้งแต่เมื่อวานเพื่อที่จะเดินทางนะครับกลัวกล่องขาดกลัวอะไรด้วยนะครับถ้าไม่งดอาหาร
อืม อ๋ออันนี้รสอาหาร
นี่นะครับพอมาถึงก็จะเริ่มอ่าภาษาอีสานแหบเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
แหบแกบแหบน้ำแหบหยังทุกแนวแล้ว
แหบแกบเรียน เดี๋ยวต้องเอาเงี้ยมาให้เพิ่น
โอเคนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปดสองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้